กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะ ช่วงนี้สนับสนุนโดย ยี่สิบสอง เอช วาย นะฮะสามหัวเชื้อหลักๆเลยไม่ต้องใส่เยอะนะฮะ
ครับ
ใส่แค่ สาม ตัววิซี plus คอลลาเจน hyaluronic acid นะฮะวิซี plus จะช่วยทำให้รอยดำรอยแดงของคุณเนี่ยนะฮะจางนะฮะแล้วก็หายไวนะฮะเจ็ดวัน
อืม
สิบห้า วันรู้เรื่องน้องๆที่มีเป็นสิว เป็นสิวแล้วสิวยุบแล้วมันจะทิ้งรอยดำเอาไว้รำคาญเนาะทำอะไรก็ไม่ได้มันทิ้งไปประมาณหลายเดือนนะกว่าจะมันจะหาย สามสี่ เดือนแต่เดี๋ยวนี้มันเร่งได้แล้วนะคะด้วย
อืม
ยี่สิบสอง เอช วาย นะฮะใช้วันละห้าหยดนะฮะวันละห้าหยดก่อนนอนล้างหน้าให้สะอาดนะฮะแล้วก็ใช้ ยี่สิบสอง เนี่ย หยดลงบนฝ่ามือห้าหยดแล้วก็ทาบริเวณที่มันเป็นรอยดำรอยแดงนะฮะเจ็ดวันสิบห้าวันมันก็จะจางลงส่วนคนที่อายุประมาณสามสิบขึ้นไปนะฮะถึงถึงหกสิบ เจ็ดสิบยิ่งใช้ดีค่ะ
อืม
มันจะทำให้คุณหน้าอ่อนเยาว์โดยเฉพาะปัญหาสีผิวไม่สม่ำเสมอแล้วก็กระฝ้าจุดด่างดำมันจะทำให้ ค่อยๆจางลงนะคุณผู้ชมนะฮะแต่ต้องใช้อย่างเป็นประจำแล้วก็อย่างต่อเนื่องแห้งไวซึมไวนะฮะราคาไม่แรงไม่แพงด้วยเช่นเดียวกันถ้าขายอยู่ตามไอ
ครับ
เขาเรียกว่าตามเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์แบรนด์อ่ะพันห้าแต่ถ้าเกิดขายในเฟซบุ๊กพี่เต๋าเห็นแล้วเก้าร้อยกว่าบาทนะฮะวันนี้ต้องบอกไว้เลยว่าห้าร้อยเก้าสิบเจ้าของบอกไม่ขายขายเท่าไหร่ฮะ
อืม อืม วันนี้นะฮะเหลือ สามร้อยเก้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง ขวดขนาด สามสิบมิลลิลิตร กับ ยี่สิบสอง เอช วายนะครับ
ขวดใหญ่นะ
อ่าหรือว่าคุณผู้ชมนะครับอยากจะได้เป็นเซตนะฮะจ่าย ห้า ได้ถึง หก ราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสนใจนะฮะสามารถโทรได้เลยเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า นะครับหรือที่ ไลน์ แอดครับพิมพ์แบบไซน์ตามด้วย สองสอง เอช วาย ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับ
อ่ะมากันต่อเลยค่ะบันเทิงจ้า
เอาละครับเป็นโสดมาพักใหญ่แล้วสำหรับพี่เคลลี่ธนภัทรนะฮะนักแสดงมากฝีมือวัย
ฮะ
ห้าสิบเอ็ด ปีตอนนี้ก็หลายคนก็จับตาดูเอ๊ะว่าจะมีแฟนมงแฟนใหม่หรือเปล่า
ค่ะ
ตอนนี้นะครับจับโยงทันทีครับเคลลี่ลุ้นเปิดตัวแฟนใหม่นะฮะขณะเที่ยวพักผ่อนทริปภูเก็ตนะครับ
ค่ะ
พร้อมแท็กไปหาฝ่ายหญิงด้วยนะฮะงานนี้นะครับก็มีเพื่อนๆในวงการเข้าไปคอมเมนต์แซวนะฮะไม่อยากเป็นเป้ยปานวาดเองที่บอกว่าแน่แท็กเขาอีกนะฮะรวมทั้งแฟนๆก็นะต่างเข้าไปสอบถามกันยกใหญ่แล้วว่าสาวข้างกายรูปนี้เนี่ยนะฮะ
เอ้า
คือใคร
ต้องถามอีกเหรอ
เออหมายถึงขอก็แซวเป็นการการแซวกันเออ
เออต้องถามอีกเหรอมาขนาดนี้แล้ว
เออเพราะถ้าหากเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของพี่เคลลี่เนี่ยก็จะพบว่าได้มีการลงภาพร่วมเฟรมกับสาวคนนี้บ่อยแล้วก็มาพักใหญ่แล้วเราก็เห็นเห็นกันอยู่
ฮะ
ตั้งแต่วันกลมวันเกิดแล้วนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเองนะครับชาวเน็ตก็เลยไปดูอีกฝั่งหนึ่งก็คือแฟนเก่านะคุณนายเชลตราก็ไม่ไหวถูกจับตามองความเคลื่อนไหวหลังจากที่อดีตสามีเนี่ยเปิดตัวรักใหม่นะฮะ
ค่ะ
ก็เข้าไปส่องใน ไอ จี ของสาวนายเนี่ยพบว่า ได้มีการโพสต์เพลงนะฮะไม่ได้มีอะไรนะฮะเพลงก็มีความเนื้อหาเกี่ยวกับว่าฉันไม่นอนทั้งคืนเลยบอกตัวเองว่าฉันเนี่ยไม่เป็นอะไรที่รักเธอมองเห็นได้ยากมากเหลือเกินอะไรประมาณนี้เนี่ยนะฮะ
โอ้ยเขามีความสุขไปแล้ว
เออ
เขามีความสุขไปแล้ว
อืม
เขาได้มหาเศรษฐีเป็นแฟนไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
เขามีแฟนเป็นมหาเศรษฐีไปแล้ว
อืม
แล้วไม่ต้องไปห่วงเขาหรอกนู่นพี่เคลลี่หนูรักครั้งใหม่ดีกว่า
ครับ
แกห้าสิบเอ็ดแล้วเนาะยังดูหล่ออยู่เลยอ่ะ
ครับ เออ
แกยังดูหนุ่มดูหล่ออยู่เลยอ่ะนั่นแหละพี่เคลลี่ให้แกมีแฟนเธอดีแล้ว
อืม
ให้แกเป็นแฟนนอกวงการนะดีแล้วไม่ดู
จะได้คบกันนานๆเนาะ
คบกันนานๆแต่งงานกันไปเลยมีลูกมีลูกได้แล้ว นะเออห้าสิบกว่าแล้วมีลูกได้แล้วอุ้มลูกได้แล้ว
เออ แต่เปิดปีใหม่ก็เปิดตัวไปเลยจ้า อ่ะที่จริงเขาไม่ได้ปกปิดเนาะ
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้ปกปิดอะไรหรอกโอมเพราะว่าพี่เคลลี่เป็นฝรั่ง
เออ
เขามาจากอเมริกา
อืม
แล้วก็ เขาใช้ชีวิตแบบฝรั่งอยู่ไม่ได้ก็แยกแล้วก็เมื่อมีรักครั้งใหม่ก็ดูแลกันไป
อืม
นั่นแหละอืม ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
ตามสไตล์นะฮะตามสไตล์ของเขาไป
ตามสไตล์ค่ะฝรั่ง หนุ่มอเมริกันค่ะ
อืม
นะคะ
มีรักมันก็ใช้ชีวิตความรักใหม่ไปจมกับอดีตเก่าๆเลยดีกว่านะฮะ
ใช่ นะคะ
พูดถึงคู่รักแบบนี้แล้วคุณแม่ครับเราจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปดูว่างานดีอีกหนึ่งคนนะฮะสำหรับคู่รักของทารีน่าโบเทสนะฮะเปิดตัวแฟนหนุ่มชาวเลบานอนนะฮะ
ค่ะ เลบานอน
ทำเอาหลายคนอิจฉาตาร้อนกันเลยทีเดียวล่าสุดน้องขนมของเราครับหรือว่าทารีน่าได้มีการออกโพสต์ภาพคู่ในสตอรี่ ไอ จี เปิดตัวแฟนหนุ่มชาวเลบานอน
อืม
ที่บอกเลยว่างานนี้โอ้โหงานดีมากเพราะว่ามีดีกรีเนี่ยนะครับเป็นนายแบบหุ่นดีหน้าตาดีครบสุดๆแล้วก็ตอนนี้สาวทารีน่าเองก็ได้เดินทางไปเที่ยวประเทศเลบานอนมีภาพสวยๆออกมาให้ชมกันเยอะแยะเลยรวมถึงภาพคู่สุดฟินด้วยนะคือหนุ่มคนนี้นั่นเองนะฮะ
ค่ะ เลบานอนนี่มันอยู่แถว ไซปรัสเนาะ ไซปรัสแถวแถวนู่นอะตะวันออกกลางปะเนาะแถวนั้นเนาะ
แต่ใส่เสื้ออย่างนี้ดูตัวเล็กเลยเนาะผู้ชายแต่เมื่อกี้นี่ตัวความใหญ่มากเลย
เลบานอน
โอ้โห นี่นะฮะ
ประเทศเลบานอนมันมันอยู่เอ๊ะเลบานอนนี้ มันอยู่ติดกับพวก น่าจะใกล้ๆกับ ที่จัดประกวด Miss Universe อะ
หรอ
เออเลบานอน
ล่าสุดนะนะ
ไม่เอออิสราเอลไง
อิสราเอลเหรอ
เลบานอนเขาอยู่ใกล้ๆกัน อยู่ใกล้ๆกัน
โอ้สวยจังเลยค่ะนะฮะเนี่ยทารีน่าเองก็บอกว่านั่นแหละครับก็เปิดตัวกันไปแล้วก็สำหรับเนี่ยทารีน่าเองเนี่ยเธอเนี่ยเกิดที่ประเทศแอฟริกาใต้นะครับเนื่องจากคุณพ่อเนี่ยเป็นชาวแอฟริกันแล้วก็มารดาเป็นคุณแม่ที่เป็นชาวไทยแต่เธอเนี่ยเติบโตแล้วก็ศึกษาที่แอฟริกาโดยจบการศึกษาที่นะฮะคณะเศรษฐศาสตร์นะครับ
อืม นะคะ ค่ะ ค่ะ
University of South Africa นั่นเองนะฮะนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับทารีน่านะฮะยังมีความฝันที่จะเป็นนางงามตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีแล้ว
ฮะ
แล้วก็เดินสายประกวดมาแล้วมากกว่า ห้าสิบ เวทีแถมครั้งล่าสุดเธอเองก็ ทำตามความฝันได้สำเร็จแล้วด้วยนะครับเกือบจะทำสำเร็จแล้วนะฮะอย่างไรก็เอาใจช่วยแล้วก็ยินดีกับความรักครั้งนี้ด้วยนะฮะเปิดตัวกันไปแล้วนะฮะชาวเลบานอน
ค่ะ ประกวดไปทั่วโลกแล้วทารีน่าเนี่ยมิสอินเตอร์เนี่ยสมัยก่อนทารีน่าก็ไปมาแล้วนะ
เก่งแล้ว ครับ
ตัวแทนสายสะพายแอฟริกาเซาท์แอฟริกานะ
อืม
มิสแกรนด์ก็มาแล้วตัวแทนจังหวัดภูเก็ต
ครับ
แล้วก็ไป Universe ก็ได้แค่รองหนึ่งเดี๋ยวเขาว่าจะกลับมาใหม่นะ
อืม ครับ
เพราะว่าน้องจะกลับมาใหม่นะ
ครับ
เออก็ไม่ทิ้งความฝันนะคะ
อืมก็ต้องสู้กันต่อไป
แต่ทีนี้กลับมาใหม่ก็ต้องก็ต้องตอบคำถามอย่าอย่าให้อย่าให้น็อกใหม่นะลูกนะเอาให้ ฟาดเลยจบเลย
อืม อืม
เกมม้วนเดียวจบนะคะเพราะหนูก็มีสิทธิ์นะคะเออ
อืม ถ้าไม่น้องนี่คือเผลอๆเนี่ยความ ได้ได้แบบมีโอกาสดีอะ
ถ้าไม่เขาถ้าคราวนั้นถ้าไม่
ตอนนั้นมันก็อึกอักไปนิด
เออนะ
มันก็อึกอักมันไม่ได้ถึงกับช็อตเลยนะ
แต่จริงๆการตอบคำถามคำถามมันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองอ่ะ
อืมมันก็ไม่น่าใช่ไหม
มันก็ไม่น่าไง
อ่ะแล้วแม่จะหมายความว่ายังไง
ไม่ใช่มันมีคะแนนโดยรวมด้วยไงโดยรวม คำถามมันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดน็อกไมค์นี่ก็ยาก
อืม
น็อกไมค์นี่ก็คือหมายความว่า มันเหมือนกับว่าเอามือปัดมงกุฎทิ้งอ่ะ
อืม
มันจะต้องตอบให้
น็อกไม้นี่คือยังไงในความหมายแม่
ตอบแล้วว่าตอบไม่ไม่เคลียร์ตอบไม่จบตอบเขาเรียกว่าน็อกไมค์หรือตอบแล้วแบบอยู่ๆก็อุ๊ยไปอย่างเงี้ยเรียกว่าน็อก
อ่าอ๋อแต่ไม่เคลียร์ เออก็อึกอักใช่ไหมอ่าอ๋อแต่ทารีน่าก็ปั๊มปั๊มทารีน่าเนี่ยคือ
เออน็อกไมค์น็อกไมค์
ไม่ได้เชิงแบบว่าน็อกใหม่นะแม่แต่เหมือนว่า
ก็อึก
ไวไปหน่อยไวไปหน่อย
อืมเข้าใจ
แม่เข้าใจไหมเหมือนแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ้าวจบแล้วอย่างเงี้ยเขาไม่ได้น็อกนะแต่
อืม ต้องฝึกต้องฝึกฝึกได้
เออใช่
ฝึกได้ค่ะฝึกได้
จำได้เพราะตอนนั้นเชียร์อยู่
ฝึกได้พูดการตอบคำถามฝึกเหมือนกันเหมือนกับการเดินชุดว่ายน้ำชุดราตรีฝึกเหมือนกัน
เนาะ
ต้องฝึกมันต้องมีมีครูฝึกให้
อือฮึ
แล้วเขาจะเอาประมาณสี่ห้าร้อยคำถามมาถามเราแล้วก็คำถามมันควรจะเป็นเป็นในแนวทางไหนเนี่ย train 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 คำถามเนี่ยเขาจะคนที่เขาฝึกเราเนี่ยเขาจะบอก
อืม
อย่างที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเขาจะมีโรงเรียนฝึกนะคะแต่เขาฝึกโหดกว่าเรานะ
ครับ อืม
บ้านเราไปฝึกโหดไม่ได้นะ
อืม
เดี๋ยวแม่ว่าเดี๋ยวพ่อว่านู่นนี่นั่นเดี๋ยวผัวว่า
เอออย่ามาโดนเนื้อต้องตัวไม่ได้
ไอ้พ่อแม่ว่าไม่เท่าไหร่แหละพวกรำคาญพวกแบบอยู่ประกวดประกวดแล้วผัวไม่ให้ประกวดในเมืองไทยมีเยอะมากฉันเจอเด็กลักษณะอย่างเงี้ยเยอะมากผัวไม่ให้ประกวดครับคุณแม่ผัวหวงผัวอย่างงู้นผัวอย่างนี้ผัวโอ้ก็ให้ผัวมึงเลี้ยงไปจบแค่นั้น
อืม อืม ไม่ต้องมาประกวด
จริงพี่เต๋าพูดจริงนะคะนางงามหลายคนเนี่ยมีโอกาสที่จะก้าวไกลไปถึงมงกุฎนะคะแต่ว่าต้องถูกถอนตัวออกไปในระหว่างการประกวดเพราะว่าผัวแล้วเรียกว่าผัวนะครับเขาอยู่ด้วยกันเขาเรียกว่าผัวเมีย
อืม ครับ
ผัวไม่ให้ประกวดผัวกลัวเมียใส่ชุดว่ายนำ
เออ แล้วมันเปร้อเออ
เออแล้วเดี๋ยวโป๊
เดี๋ยวไม่อยากให้ชายอื่นเห
เออผัวกลัวด้วยกลัวเมียได้ที่หนึ่ง
็น เออ
แล้วเดี๋ยวทิ้งมันไปเออแต่กูเห็นสุดท้ายกูเห็นไปอยู่กันแล้วก็เลิกกันก็เยอะแยะ
เออต้องเป็นผัวประเภทไหน เออ
เออนั่นแหละ
ตำแหน่งก็ไม่ได้แถมเลิกก็เลิกกัน
เดี๋ยวใช้คำว่าแฟนเลยค่ะแฟนมันไม่ใช่ถ้าแฟนกันนะไม่ต้องอยู่คนละบ้านกันนะพวกถ้าอยู่ด้วยกันแล้วใช้ชีวิตด้วยกันแล้วทำกิจกรรมด้วยกันแล้วเขาเรียกว่าผัวเมียค่ะ
อืม อืม
หลายคนค่ะเด็กพี่เต๋าผัวไม่ให้ประกวดโอ้ไปเลยไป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 
ไปไหน
ไม่ต้องมารำคาญ
เออ
คือพูดพูดพูดถึงเด็กตัวเองนะคะ
ครับ
บางคนนี่สวยมากเลยนะสวยแบบโอ้โหสวยจังเลยมันใส่อะไรก็สวยไปหมดเลยเด็กคนเนี้ย
อ่า อืม
พอจะประกวดแม่ผัวไม่ให้ประกวดเขาก็พูดกับเราว่าผัวไม่ให้ประกวดแล้วก็โอ้ผัวไม่ให้ประกวดก็คือจบ
อืม อืม ก็คือแค่นั้นแหละ
เพราะว่าฉันจะไม่ไปคุยกับผัวเธอแน่นอนแล้วรำคาญ
เออ เออ
รำคาญ
อืม
และประเภทประกวดแล้วผัวตามมาโอ
เอ้อ
ยพี่เลี้ยงทุกคนปวดหัวหมด
น่ารำคาญเนี่ย
ฉันเคย
ยังไง
คือแบบ ผัวมาตาม มานั่งเฝ้า
อืม
ตีสามตีสี่ยังไม่กลับบ้านน่ะ
อืม
ตีสามตีสี่อ่ะไม่กลับบ้านอ่ะ
อืม
มานั่งเฝ้าอ่ะ
อืม
มึงบ้าเปล่า
เออ
แล้วฉันมา fitting ชุดตีสามอ่ะเอ้ามาทำอะไรอ่ะ
เออ เออว่าอ่ะ
ไม่กลับไปไปนอนเหรอ
มาดูแฟน fitting
เอ้า fitting หาอะไรล่ะมึงไปนอนได้แล้ว
เออ เออ
บ้านมึงไม่ได้อยู่แถวนี้นี่
เออ
ไปนอนไปไปไป
อืม
โอ้แล้วต้องแสดงความเป็นเจ้าของเจ้าของด้วยนะ
เป็นยังไง
ต้องกอดให้เขาเห็นว่าเนี่ยผัวนู่นนี่นั่นต้องจับมือ
เออ
นี่กองประกวด
เออ
เออไม่ใช่สวนสาธารณะ
อือหือ
มึงจะลากไปมุมไหนก็ได้ไม่ใช่มันมีคนมองเยอะต้องระวัง
เออ อืม อืม
นั่นแหละผู้ชายบางคนไม่เคยเจอไง ไม่เคยเจอกีไง ชีวิตไม่เคยเจอกีพอได้กีดีๆปั๊บโอ้โหมันหวงกันโอ้โหมันตามพี่เลี้ยงปวดหัวเลยนี่เต๋าเชื่อว่าพี่เลี้ยงหลายคนเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
งานเนี้ยเหมาะกับคนนี้ยังไงไปก็ได้งได้มง ผัวไม่ให้ประกวดเขาจะใช้คำว่าผัวนะคะนางงามผัวไม่ให้ประกวด ผัวเลี้ยงแล้ว เหนื่อยหาเด็กใหม่อีกกูโอ
เออ้
ยขี้เกียจคุยคุยแล้วปวดหัวเพราะคุยกับมันคุยกับมันจบแล้วไม่มันไม่ได้จบที่มันไปจบที่ผัวมันด้วยอ่ะ
เออ
บางทีมันทะเลาะกับผัวมันอีกโอ้ย
วุ่นวายไปหมด
วุ่นวายน่ารำคาญ
อืม
นั่นแหละวุ่นวายน่ารำคาญ อ่ะหมดยัง
อ่ะเดี๋ยวพักเบรกกันดีกว่าช่วงนี้นะฮะ
อ่ะฝากไปด้วยนะคะสำหรับ ยี่สิบสอง เอช วาย คุณผู้ชมนะฮะไฮยาวิซีพัทคอลลาเจนนะฮะดูแลผิวของคุณให้กลับมาเป็นเด็กดูแลผิวของคุณให้กลับมาใสดูแลผิวของคุณให้กลับมาไม่มีรอยดำอีกต่อไปนะฮะตัว ยี่สิบสอง เอช วาย วันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าราคาเบามาก
อ่า
โอ้ห้าร้อยเก้าสิบเจ้าของบอกไม่ขายอ่ะขายเท่าไหร่
อืม วันนี้นะฮะหนึ่งขวด สามสิบมิลลิลิตร เหลือ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นต่อหนึ่งขวดนะฮะหรือว่าคุณผู้ชมอยากได้ไปโปรโมชั่นเป็นเซตเลยจ่ายห้าได้ถึงหกหลายคนเรียกร้องก็เลยจัดให้เลยที่นี่ครับก็คือจ่ายห้าได้ถึงหกราคาเพียงแค่
ฮะ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจสามารถโทรได้เลยนะครับ
ค่ะ
ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า นะครับหรือที่ ไลน์ แอด พิมพ์ at sign ตามด้วย ยี่สิบสอง เอช วัน นั่นเองนะคร
อ่ะพักสักครู่ค่ะ
ับ